ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองครับ ลิซ่าลลิษากับไทเกอร์วูดส์มีอะไรที่เหมือนกัน อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ ทั้งคู่เนี่ยมีมีเชื้อไทย ไทเกอร์เป็นลูกครึ่งนะครับ ส่วนลลิษาเนี่ยเขาเป็นความภูมิใจของประเทศไทย แต่ มีคนตั้งคำถามใหญ่ๆครับว่า ถ้าสองคนนี้ เกิดที่ไทย ฝึกที่ไทย ไม่ออกจากประเทศไทย เขาจะมี วันนี้ไหม ซึ่งคนส่วนใหญ่บอกว่ายาก อันนี้ผมพูดถนอมน้ำใจนะฮะ จริงๆไปถามคนประมาณจำนวนมากก็บอกไม่มีทาง ทำไมเกาหลีสามารถสร้างนักร้องที่เก่งกว่าตะวันตกได้ ทำไมไทเกอร์วูดซึ่งมีความเป็นไทยครึ่งหนึ่งถึงสามารถตีกอล์ฟเหนือกว่าคนทั้งโลกได้ เรื่องเรื่องนี้คนไทยสามารถจะได้บทเรียนที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณดูโชว์ของผมวันนี้แล้วคุณทำในสิ่งที่ผมพูด ประเทศไทยจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลัง และหลายคนถามมาครับ ลิซ่ารวยแค่ไหนวันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงรายได้ของลิซ่าที่น่าสนใจ ลิซ่าลลิษากับต้นไทเกอร์เนี่ยสองคนมีเชื้อความเป็นไทย เหมือนกัน แล้วก็จัดไปดังไกลสู่ระดับโลก คนหนึ่งเป็นนักกอล์ฟ อีกคนเป็น world class dancer and singer ที่เหมือนกันอีกก็คือทั้งคู่โชคดีที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติ ไทเกอร์ก็อเมริกา ส่วนลิซ่าคือเกาหลี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสมาไกลถึงวันนี้ถ้าอยู่ในไทยครับ ผมไม่ได้พูดเพราะดูถูกแต่อยากบอกเพราะอยากให้สู้เมืองนอกบ้าง อ่ะ แล้วเพราะอะไรอยู่ไทยถึงไม่สำเร็จคำตอบง่ายมากครับ สังคมไทยไม่ชอบลงทุนโดยไม่เห็นผล ทุกวันนี้ Facility สถานที่อุปกรณ์ทั้งกีฬาอาหารบันเทิงเราเนี่ยใช้คำว่าแย่เนี่ยอาจจะสุภาพแล้วก็ให้เกียรติกันเกินไป แต่ทุก สี่ ปีเวลามีนักกีฬาได้รางวัลใหญ่ก็อัดฉีดกันหลายสิบล้าน นักกีฬาส่วนมากไม่เคยโดนฝึกพื้นฐานบริหารเงินได้เยอะก็เสียวายเป็นไซเคิลวัฏจักรไทยๆกันต่อไป ซึ่งถ้าเอาเงิน สิบ ล้านร้อยล้านที่อัดฉีดเฉพาะคนชนะไม่กี่คน ชูแต่ผู้ชนะไม่เคยเห็นหัวผู้แพ้ ซึ่งทำให้คนที่สู้ตายแต่ไร้วาสนาจนสุดขั้วเครียดสุดขีดนั้น ซึ่งถ้าเอางบมหาศาลมาลงทุนสร้างพื้นฐานสร้างสนามให้คนไทยส่วนใหญ่มี access เข้าถึงกีฬาแบบถูกต้องตั้งแต่เป็นเด็กอย่างมีระบบ ไม่ใช่ทำแบบบ้านๆซ้อมผิดๆในสนามกากากินน้ำอัดลมก่อนซ้อมซัดบะหมี่สำเร็จรูปหลังแข่งทำอะไรแบบไร้งบไร้ความรู้อะเราก็จะไปไกลกว่านี้มาก ผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะครับในรายการตอนทำไมเราไม่ภูมิใจในความเป็นไทยนะฮะอันนี้ก็เข้าไปดูได้ในช่องแชมป์จัดไป และเดี๋ยวตอนท้าย ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ พูดถึงรายได้ของลลิษา น่าสนใจครับ ผมได้คุยกับคนวงในในวงการบันเทิงเกาหลี แล้วก็ได้คำตอบที่น่าสนใจว่า สมมุติวง Blackpink เนี่ยทำเงินได้ หนึ่งร้อย ล้านบาท ลิซ่าจะได้กี่บาท คุณผู้ชมลองเดาครับ อาจได้ประมาณสองล้านห้าแสนบาท ฟังแวบแรกหลายคนอาจสงสัยทำไมน้อยจัง กูรูวงการบันเทิงเกาหลีอธิบายว่า การจะปั้นวงสักวงให้ไปถึงระดับโลกจะต้องใช้งบอย่างน้อย สี่สิบ ล้านบาทในการ make over เปลี่ยนภาพลักษณ์ image ต้องจ้างทีมระดับเทพมาดูเรื่องเพลง การเต้น ภาษา การแต่งตัวและการตลาด ดังนั้นศิลปินที่มาตัวเปล่า แต่บริษัทต้องลงทุนทุกอย่างโดยไม่รู้ว่าจะ hit or miss เกิดหรือดับ ก็ต้องมีการแชร์ความเสี่ยงกัน ดังนั้นเมื่อออกอัลบั้มหรือที่ฝรั่งเรียกกันว่าอัลบั้มอย่างเป็นทางการเนี่ยบริษัทจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนศิลปินจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณี Blackpink มี สี่ คน ลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ จีซู สิบ หาร สี่ ก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Blackpink เนี่ยทำเงินเฉลี่ยปีหนึ่งเกือบพันล้าน ดังนั้นสมาชิกแต่ละคนจะได้เงินอย่างต่ำ ยี่สิบห้า ล้านต่อปี ทำมาแล้ว ห้า ปี แต่ละคนต้องมีอย่างน้อยร้อยล้านแน่นอน ซึ่งกูรูวงการบันเทิงอธิบายต่อครับว่า เมื่อวงประสบความสำเร็จมากขึ้น อำนาจการต่อรองก็จะสูงขึ้น ดูได้จากลาลิซ่าใส่ชุดไทยโปรโมทความเป็นไทย สะท้อนถึงอิทธิพล influence ที่เธอสามารถ co-produce หรือว่ามีส่วนร่วมในการผลิตได้ ส่วนแบ่งของศิลปินก็อาจจะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ไม่มีทางเกิน ห้าสิบ ห้าสิบ แน่นอน ซึ่งการออกอัลบั้มเดี่ยวล่าสุดของลิซ่าเนี่ยเชื่อว่าสมาชิก Blackpink อีก สาม คนยังจะได้ส่วนแบ่งฮะ เพราะทั้ง สี่ คนยังมีนามสกุลบอพอตามหลังอยู่ แต่ลิซ่าน่าจะได้มากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมากกว่าอีก สาม คนแน่นอน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ระบบบ้านๆไทยๆกับระบบเอเชียที่ไปไกล คุณอยากจะทำงานแบบบ้านๆไร้ระบบ แล้วก็รับเงิน สิบ ล้านถึงตัว หรือยอมให้มีทีมงานอาชีพจริงๆ แล้วกิน สิบ ล้านจากร้อยล้าน แต่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญสุดครับ attitude ทัศนคติต่างหาก เกาหลีต่างกับไทยที่ความฝันครับ เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูฝรั่งแล้วเขาจะบอกตัวเองว่าจะทำดีกว่าฝรั่งเนี่ยต้องทำยังไง และความรักชาติสูงมาก ถ้าคุณดูละครเขาเนี่ยเขาจะขับแต่รถเกาหลี แต่ไทยเนี่ยยังไม่ได้แข่งเลย ก็จะบอกโอ้ยฝรั่งเขาเก่งเราสู้ไม่ไหวหรอก ไม่ต้องไปแข่งเดี๋ยวซื้อของเขาแหละ เข้าคอนเซปต์พี่เบิร์ดครับ ไม่แข่งไงยิ่งแพ้ แล้วคนไทยเนี่ย มีความเชื่อว่าใส่ของไทยคือพวกไม่รวยฮะ ถ้ารวยจริงเจ๋งจริงเท่จริงต้องทุกอย่างของตะวันตก เกาหลีเขาชอบเป็นผู้นำวัฒนธรรม แต่เราชอบเป็นผู้ตาม สองในลิซ่ามีความกระหายที่จะพัฒนามากกว่าคนไทยทั่วไปครับ มาวันนี้เนี่ยเธอพูดภาษาเกาหลี and English แบบ perfectly สมบูรณ์แบบ ซึ่งข้อดีของลิซ่าต่างกับคนไทยจำนวนหนึ่งเลย ที่ชอบปลอบใจตัวเองว่าโอ้ยเราไทยๆก็ไปอย่างนี้แหละไม่ต้องเยอะ การพัฒนาตัวเองให้ดู perfect คิดดีพูดดีมาดดีถูกมองเป็นเรื่อง over ซึ่งการที่ผมเนี่ยเคยร่วมงานกับทั้งบาร์เซโลนา Juventus ซี เอ็น เอ็น เนี่ยภาพและมาดของคนเนี่ยสำคัญมากนะครับ เราไม่ค่อยสนที่จะพัฒนาตัวเองนะแต่ชอบทำอะไรง่ายๆครับผ่าตัดศัลยกรรมแล้วก็แข่งกันแต่งตัวโป๊ะๆอวดรวยมากกว่าลับสมองให้คมๆเป็นคนคุณภาพและทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะครับทุกวันนี้จีนเกาหลีญี่ปุ่นไประดับโลกแต่ไทยก็ยังเป็นไทยต่อไปจากเคยบ้าของอเมริกาก็มาบ้าญี่ปุ่นมาบ้าเกาหลีแต่เราก็ยังคงไร้ตัวตนอยู่ดีพี่น้องครับอยากไประดับโลกไม่มีคำว่าง่ายแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แล้วรัฐเอกชนพี่น้องฟังแล้วอยากจะเปลี่ยนไหม หรืออยากอยู่แบบไทยๆที่ไม่มีความน่าภูมิใจที่จับต้องได้กันต่อไปด้วยรัก และห่วงใย